ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันจงอางครางซอดแจ้งหมอลำนามวิหกเมียหัวหน้านกพงศกรนะคะ อัปเดตอีกรอบที่สี่นะจ๊ะ ว่าบ้านถึงไหนแล้วให้คุณผู้ชมดูนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตกันแบบร้อนๆหนาวๆกันไปเลยค่ะ แดดร้อนแดดหนาวตายกันไปเลยข้างหนึ่งค่ะ นี่ ว่าถึงไหนแล้วนะคะ แอนแอนแอนมาคือเก่าค่ะปนว่นสางคือเก่าค่ะ
เขาหลายๆนี่เนี่ยเนี่ยจะทุ่มว่าจะถาม
ว่าขีดินทรายไปแต่เล่นดีแท้
ซุ่มของเก่าเขาเนี่ยเมื่อนแล้วเวลาเท่าไหร่เพื่อน
<laughs> นี่เฮ็ดอิหยังอยู่หันตาหืม
สั้นบันไดอยู่
อ่ะต่อแท่นบันไดนะคะ
กำลังสร้างแท่นบันได
เอิ่ม มาอ่อนอัวสร้างไปแต่ถือพัวดีดี
เออไปซื้อขั้วที่นั่น
ไปแต่ถือพัวที่คือหยังเนี่ยสั่น <laughs> นายสร้างไงวะ
กำลังกำลังมา
มาอ่อนอัวไปแต่ถือพัวคือหยังนี่สิ
กำลังมาวนอัวสร้าง เอ๊บ
ต่อแท่นบันไดนะคะบันไดก็สิต่อแท่นบันไดขึ้นไปสู่ชั้นเทิงค่ะ
สั่นมันบ่ขึ้นขึ้นทั้งเฮียนบ่ได้
เออ เดี๋ยวถ้าสิได้โหนบันไดลิงขึ้นไป คือบ่โหนเสือกมันจะพี่เหรอแต่ข้านพี่แมวโหนมาแล้วก็
เอาลิฟต์จับอย่างเรา
ฟุบ
คนตรงกลาง
ไปเนาะ
ใช้ลิฟต์เสียใช้ลิฟต์เด้อ
ต้องให้มันมีลูกเล่นจักหน่อยเนาะโหนเสือกขึ้นไปเนาะโหนขึ้นไป เอาบันไดออก เออ เนี่ยนะคะนี่ค่ะ ต่อสั้นขึ้นไปสู่สั้นเทิงค่ะ ชั้นเทิงอาจเป็นไม้ค่ะได้สิพาไปเบิ่งห้องค่ะ ห้องแล้วไปได้จักเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ แอนแอนแอนชวบชวบกว้างอยู่ด้วยค่ะห้องนี้ฮัลโหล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 มันต้องกล้องแบบนี้เด้นี่สิมาเบิ่งห้องสาวจงอางเด้อทางตะวันออกเด้อว่ากว้างหรือบ่กว้างนี่อ่ะเออเอานี่แอมทั้งหลังแล้วค่ะทั้งข้างทำสวยแล้วเหลือตั้งแต่ทาสีสาวจงอางว่าสิทาสีดำสีดำว่าซั่นก็สิทาสีทึบเพราะว่าดิฉันมักแบบว่าทึบให้อยู่กับธรรมชาติให้อยู่กับตัวเองมากที่สุดให้อยู่ไม่อยากให้เห็นโลกภายนอกเวลาเข้าห้องปุ๊บจะได้แบบว่าฉันอยู่กับตัวเองห้องที่สาวจงอางมากที่สุดคือห้องน้ำห้องน้ำหรือห้องนอนที่อยู่คนเดียว หรือห้องน้ำห้องน้ำนี่เวลาดิฉันเข้าห้องน้ำดิฉันจะเข้าห้องน้ำเป็นชั่วโมงเพราะว่าดิฉันคิดว่าห้องน้ำนี่เป็นห้องที่ไม่มีใครมาวุ่นวายเป็นห้องที่แบบว่าเราไม่ต้องมีอะไรทั้งสิ้นทั้งปวงแม้กระทั่งเสื้อผ้าแม้กระทั่งเสื้อผ้าแม้กระทั่งความคิดที่ฟุ้งซ่านแม้กระทั่งอะไรจิปาถะเป็นสิ่งที่ฉันมักค่ะของน้ำคือเราได้ปลดปล่อยได้อาบน้ำแบบชุ่มฉ่ำสบายตาสบายใจสบายหัวสมองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วดิฉันก็สิใส่กระจกทึบค่ะใส่กระจกสีดำแล้วก็ใส่ผ้าม่านเข้าไปอีกแล้วก็ปิดเข้าไปอีกทั้งสั้นเทิงอีกนะคะปิดให้มันมืดหมดเลยกะว่าบ่เห็นแสงเดือนแสงดาวแสงตะเวนเลยแล้วก็จะเอาเขางัวเขาควายมาห้อยเต็มห้องไปเลยนะคะเต็มห้องไปเลยให้เป็นแบบว่าเหมือนสุสานทำเป็นเหมือนสุสานแล้วก็สิคันมีเวลาก็สิวาดรูปนรกสวรรค์อิหยังเฮ็ดเป็นแบบสุสานเป็นแบบว่าคือเข้ามาปุ๊บอ๋อคนละโลกเลยไม่ใช่โลกของมนุษย์ประมาณนี้แหมอารมณ์ประมาณนี้นะคะดิฉันชื่นชอบเพราะว่าต้องการให้เป็นแบบว่าสุสานสุสานคนเป็นไปเลยนี่เดี๋ยวจะปิดช่องลมหม้องหั้นบ่ปล่อยโอกาสให้ใดๆเข้านะคะหกค่ะหกแน่เด้อค่ะบ่หกแน่ละหกหลายหกบักอย่างคักพุ่นล่ะค่ะกั้นแล้วเหลือตั้งแต่ฉาบนะคะเหลือแต่ฉาบอันนี้กั้นเรียบร้อยเหลือแต่ฉาบกระมนอยู่ซะก่อนช่วงนี้ค่ะแล้วก็ปูกระเบื้องเนาะปูกระเบื้องได้กระเบื้องสีใดแม่
สีสียังสั่นคือตู้เออ
สีเอียง
ไม่ยังสั่นไม่แบบตู้นี่นะ
ต้มไก่ค่ะฮะ
ใช่ไหมเราพระพุทธรูปนี่นะ
ใส่
แบบฝาตู้นี่สีแบบฝาตู้
โอ้ย
นั่นเด้อโยเอาพุ่งบักพุ่งไปตำเอาเองไอ้มิวบ่อยู่ไปตำเอาเอามาปูดองไปเอาใส่ให้แล้วแต่ว่าบักขี้เกียจอยู่ในสวนที่อยู่ไปเก็บเอาขี้เกียจหน่อย
นี่ ฮ้อนบ่พี่น้องฝนตกบ่ค่ะคือได้ยินข่าวว่าได้กินเห็ดเผาะได้กินเห็ดละโงกได้กินหน่อไม้กันแล้วทางใดมีส่งมาให้ดิฉันกินเนี่ยค่ะวันนี้ฝนบ่ตกจักเทื่อค่ะเพราะว่าแม่แล้งมาเยือนบ้าน ฝนเลยบ่ตกจักเทื่อ ทางใดเห็ดออกแล้วค่ะ ส่งข่าวในเด้อค่ะ อีฉันสิไปกินค่ะ ได้ยินข่าวว่า ทางอุดรเห็ดออกแล้ว ทางไสอีกเห็ดออกแล้ว ทางอุบล ทาง นครพนมบ่ ได้กินเห็ดแล้ว นี่แหละค่ะ โดยประมาณโดยประมาณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดหัวใจรัวๆ กดติดตาม เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอยู่นี่ เพราะว่าช่วงนี้บ่มีงานก็คิดฮอดสุขุสุคนค่ะ โควิดก็เริ่มซาแหน่จักหน่อยแล้วนะคะ คาดว่าเดือนนี้คือสิหมดไป เดือนหน้าคือสิ ดีจักหน่อยหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าฝนบ่ตกแดดๆร้อนๆแบบนี้คาดว่าเดือนหน้าดีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไข้เลือดออกกำลังระบาดนะคะ ไข้เลือดออกกำลังระบาด โรงพยาบาลน้ำพองก็มีไข้เลือดออกเยอะ นะคะ แล้วก็โรงพยาบาลศูนย์อุดร รายงานข่าวมาว่าไข้เลือดออกหลาย โรงพยาบาลต่างๆก็ ประสบอยู่ในภาวะไข้เลือดออกหลาย เพราะฉะนั้นแล้วก็ ช่วงอากาศเปลี่ยนแปลง ก็ต้องดูแลเจ้าของค่ะ
อะไรบ้างบ่เลยแข่ง แข่งอะไรไม่ดีก็เป็นก็ได้
อืมเอานี่มานี่
อันนี้เสด็จพ่อค่ะ
ว้าย คักแล้วกินมะม่วงอ่ะ มันก็หูสลามเท่านั้น มาทันได้กินอ่ะ
มีแต่หูงัว
อืม
หูสลามบ่มี
หัวก็ไม่กินหัวงัวก็กินบ่ได้
อันนี้เสด็จแม่ค่ะ
ยังกระดูก กับเขา
เอาเอาไปไว้ไสแล้วบัดนี้นะ
นะ เรียง
หัวเอาไว้นะหันคือเก่าบ่
หกป่านให้เราเอานี้นะผมบ้านพ่ออยู่ดินซะอยู่
ถมแล้วบ่ เพิ่นจกดินบ่ว่ามื้อนี้คือบ่ได้ยินเสียง
บ่คนไปหลังผู้นั้นเดี๋ยวรถจอดกันเนี่ย
ติ
รถดำ
ซุมื้อคือจกคลึกคลึกคลึกอยู่
เจออยู่
ลืมซื้ออันนั้นแหม กรรไกร
เข้าใจไหม
เอาตัดผมให้ย่า
อืม
ตัดผมให้กูแน่ว่าซั่นว่า
ดำๆไม่ทำเลย
จักแล้วอยู่ไสซั่น
อันแดงๆน้อยๆเขาของข่อยไปเลย ที่ตัวจับไปดี
คิดฮอดสู่ผู้สู่คนล่ะค่ะพี่น้องขาซ้ำนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมเบิ่งเรื่อยๆกันแล้วกันนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆไว้นะจ๊ะ เดี๋ยวเข้าบ้านพักเขาจะค่อยไปเบิ่งกันว่าสมาชิกเขาเป็นจั่งใดเหลือจักคนเหลือน้อยเหลือหลายส่ำใด นะคะเหลือผู้ใดแน่ผู้ใดไปผู้ใดอยู่แน่ เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตกันอีกที่หนึ่งนะคะมื้อนี้มาอัปเดตบ้านสู่เบิ่งรอบสอง รอบสามพุ่นคุณยายมาแต่ไสพุ่น เป็นเด็กน้อยที่บอกยากที่สุดในสามโลก
ไปมั่วถึงขายถึงเขาเลย
มาแต่ไสบุ
มันเป็นเสียง
เราไปขายกล้วยเราไป
พุ่นน่ะ
ง่วงห้ามมีเป็นเจ็บ
ขายกล้วย